ไพ่พระราหูอยากจะบอกอะไรกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคมนะคะ มาดูหน้าไพ่กันนะคะ ใบแรกเดชค่ะ ใบที่สองลาภะ ใบที่สามขันติ มาดูทีละหน้าไพ่นะคะ เดช เดชหมายถึงอำนาจวาสนาบารมีค่ะ ฉะนั้นในเดือนนี้เขาบอกว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาบารมี มีความกล้ากล้าแข็ง เข้มแข็ง กล้าหาญ และมีอำนาจ โดยเฉพาะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการทำมาหากินนะคะ คุณจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป มีความสามารถ มีชื่อเสียง และคุณก็มีแรง มีกำลัง มี power มีความตื่นตัวในการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วย และถ้ามีคนคิดไม่ดีคิดร้ายกับคุณ เขาก็จะแพ้ภัยตัวเองออกไปค่ะ ในเดือนมีนาคมดวงคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ต่อมาราภะค่ะ ราภะบอกอยู่ในตัวอยู่แล้ว ราภะก็คือโชคลาภ ฉะนั้นในเดือนมีนาคมนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์จะมีโชคมีลาภนะคะ จะเป็นอะไรที่แบบไม่จำเป็นว่าจะต้องได้มาจากการเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่หรือเล่นหวยอย่างเดียวนะคะคำว่าโชคลาภเนี่ยมันจะเข้ามาได้ในทุกช่องทางนะคะ ได้มาอย่างไม่รู้ตัว ได้มาจากการเสี่ยงโชค ได้มาจากการทำบุญ ไม่ว่าอาจจะเป็นทุกขลาภหรือเพศตรงข้ามนำมาให้ ได้มาจากตัวเอง ได้มาจากโชคทางการเงิน ที่ไม่คิดว่าจะดี ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้อะไรแบบนั้นนะคะ หรืออะไรที่มันได้มาง่ายๆ ได้มาอย่างไม่คิดว่าจะได้อ่ะเนี่ยเรียกว่าโชคลาภหรือราภะนั่นเองค่ะอ่าไพ่ใบต่อมาคือขันติค่ะ ขันติบอกอยู่แล้วก็คืออดทนนั่นเอง ฉะนั้นใน ในเดือนมีนาคมเขาบอกว่าคุณอาจจะต้องคุณเข้มแข็งไม่พอแต่ไม่พอแค่นั้นคุณจะต้องมีความอดทนด้วย เข้มแข็งทางจิตใจแล้วก็ต้องมีความอดทน ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนคุณก็ต้องมีความอดทนนั่นเองนะคะ และเขาเรียกว่าเพราะว่าในความเข้มแข็งนั่นแฝงไปด้วยความลำบากนั่นเอง ฉะนั้นคุณต้องทนต่อความทุกข์ ทนต่อความเจ็บ ทนต่ออำนาจกิเลส ทนต่อสิ่งที่เป็นอยู่ หรือต้องอดทนรอได้อะไม่ว่าจะทนกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องใช้คำว่าขันติ ขันติเท่านั้น ท่องเอาไว้นะคะ ฉะนั้นแต่เขาบอกว่าในเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จและได้ชัยชนะ ถ้าคุณแข่งขันอะไร หรือมีการต่อสู้กับเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะประสบความสำเร็จความโชคดีเป็นของคุณค่ะ